ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันครับวันนี้อยู่กับเกม Pokemon unite นะวันนี้ผมจะมาเล่นนี่เลยนะ ยอดยุงใจเกเรนะฮะหรือว่าถ้าชื่อในเกมก็คือมัชบูนะ โอ้นี่มันคือการต่อยแบบโอเวอร์ล่าเนี่ยทุกคนนะ โอ้โห นี่เลยเราเป็นยุงเราต้อง ได้เก็บแคร์นะ กล้ามาสิทุกคน โอ้ คือว่าจริงๆคือ วันนี้ผมกะว่าผมจะลงคลิป อะไรนะ มาหาศึกหมาชนแมว EP ที่5นะ ผมตั้งใจทำมากแต่ว่ามันเกิดข่าวร้ายขึ้นครับทุกคน ข่าวร้ายนั่นคือ บอกว่า แพ็กเกจมันมีปัญหา ซึ่งทีนี้มันก็ทำให้ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้เลย ทีนี้ทำให้ทุกอย่างที่ผมทำมาหลายชั่วโมงหายไปในพริบตานะ ซึ่งมันก็แปลว่ามันต้องทำให้ผมต้องทำใหม่หมดเลยทุกคน เอาพลังอะไรดี อันนี้แล้วกันพลังสุดขีด มาดิโอ้โห จับยกจับแล้วก็จับพุ่มนะ ดูมาดิ แกสู้ยอดยุงใจเกเรได้เหรอฮะ ยอดยุงใจเกเรอ่ะ ยอดยุงใจเกเรยอดยุงใจเกเรเป็นไงบ้าง มา จับพุ่ม เย่ เศร้ามากทุกคนผมต้องทำใหม่หมดอะ แบบโคตรเศร้า ผมต้องทำใหม่หมดเลย สานั่งทำมาตั้งนาน ไม่สิต้องเรียกว่านอนทำ สาผ้าคือสาใส่เอฟเฟกต์อะไรตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ทุกคนเศร้ามาก แต่ช่างเถอะ ผมก็คงต้องทำใหม่จริงๆแหละ <laughs> เศร้า เศร้า เดี๋ยวนะท่านี้มันคืออะไรเนี่ยไม่ได้ดู ตีตกเหรอ มันทำอะไรมาดูกันทุกคนเมื่อกี้ผมบ้าคลั่งก็เลยไม่ได้ดู เดี๋ยวมาชิทดลองท่านี้สักดีๆเอ้า ขอโทษพี่โทษอะไรฉันไม่เคยขอโทษ มาเวลามันเป็นการโจมตีพิเศษนี่เรามันจะเด้งเลือดให้เราเอาด้วยนี่นะมันดูดเลือด มาดิ โหตายลาวล่าตายมาดิมาดิเนาะ แกไอ้ที่รู้ว่าแกสู้ฉันได้นะฮะ หนีไปเจ้า จบเยอะ มาสิ มาสิมาเอ้าหลบได้ทันนั่นเจ้าเอาอะไรหลบได้ทันแล้วมันทำไม มาดิมาดิ มาสิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บไงตายสิครับ โหโค้งมากเลยถ้าอยู่ไหนมันคืออะไรกันนะอยากรู้อ้าวเอ็งมีกล้ามไหมเหรอเพื่อนโอ้ยใช่แล้วฉันมีกล้ามเฮ้อ ฉันมีกล้ามแล้วฉันสู้แกได้แล้วกันอ่ะกิโมะ เอา กินจับฉันได้หรอก มานี่ เจ้าแมวฮะ ฮะฮะ ตายซะ หนึ่งก็ชูละทำไมอ่ะ มา อ้าวกลับมาทำไมกลับมาทำไมโอ้ยแกทำไมฉันหัวร้อนนะ ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษพี่ ผมขอโทษโอ้ยไอเซราล่านี่ก็ชอบปกป้องเพื่อนจริงเลยแกเนี่ย ชอบปกป้องเพื่อนนักก็ไปตายแทนเพื่อนแล้วกัน เฮ้ยเอาเฮ้ยจะไม่ยอมหรอกเอ้ยมา ปุ๊บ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  โอ้ยโอ้ยมาดิมาดิ มาดิอะไรฮะโอ้ยโอ้ย มาดิ มาดิโอ้ยอะไรนั่นพุ่งใส่เหรออย่างเท่เลย แกสู้ฉันไม่ได้หรอก มาห้าตัวฉันก็เก็บเรียบอะเอาจะเอาเหรอฟบมาดิ มาดิมาดิมาสิไปไหนหนีไปได้นะแกเป็นเพื่อนแกก็ตายแทนแล้วกัน มา จับศัตรูหลบอันติ แกตายซะแกหนีฉันพ้นหรอกตายเอาอะไรพายุไฟเหรอพายุไฟเหรอพายุไฟแล้วไงนะพายุไฟแล้วทำไมพายุไฟแล้วมันทำไม โอ้ยแกหนีไปได้นะ ฟ้าก่อนเถอะเอาอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันมีโล่กัน เนี่ยเฮ้ย อีโมโหเอา มาเองมาแทนก็ตายแทนเพื่อนสิ หัวร้อน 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 เฮ้ย หัวร้อนเหลือเกินแกมาดิมาดิไม้หมดไม้หมด มาดิ โอ้ยเอ้ยโดนแล้ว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 มาสิ มาฟุฟุฟุมามามา มาดิ มาสิมาสิโดนต่อยเอาเฮ้ยฉันต่อยรัวกว่า มามาดิ เอาเพื่อนมาช่วยหน่อย มาดิ เอา เอื้อไม่รอดไม่รอดเอื้อไม่รอดไม่รอดเอื้อโอเคทุกคนเรามาตีเต่ากันดีกว่าไงเต่าเนาะสู้ดีกว่าเต่า โอ้โหเอาเดี๋ยวนะ ไอ้เจ้ายุงแกจับยกอะไรก่อนเมื่อกี้ฮะ ถามจริงเถอะ ไง ฮะอยากเจอพายุไฟอ่ะอยากเจอพายุไฟโชว์หน่อยดิโอ้ไม่เห็นโชว์เลยไม่มีเนี่ย เฮ้ยอ้าวผึ้ง พี่เป็นผึ้งแล้วเก่าเหรอฮะเป็นแค่ผึ้งแต่ฉันอ่ะเป็นยุงนะ ฉันเป็นยุงอ่ะแกเป็นแค่ผึ้งแต่ฉันเป็นยุง ทำไมอ่ะทำไมเล่าทำไมล่ะไม่ อยู่ไหน อ้าวอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ก็ตายไปที แก มาปุ๊บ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 ตายตายคู่ไปแล้ว บินความเร็วสูงขึ้นมาช่วยเพื่อนต่อ ตายซะ เอ เราอาจจะเอาไอ้ตัวนี้มาเล่นในสายแทงก็ได้นะ เออแบบป้องกันเพื่อน แล้วก็แบบสร้างจังหวะให้เพื่อน เอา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 สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว เอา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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หนีแล้วหนี ไม่โอ้ยโอ้ย เมื่อผมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้ว แอมไปก่อนเฮ้ยแกพวกแกเออคือมานี่ แกจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ คิดว่าพวกแกเป็นใครกันนะ ฮะ เฮ้ยถ้าเมื่อกี้พวกแกไม่ได้อยู่ในป้อมเลยฉันก็ชนะแกได้แล้ว เห็นไหมฉันบอกแล้วไง ต่อไป แกอยู่คนนั่นเหรอคิดว่าแกจะหนีจากยอดยุงใจเกเรได้เหรอเอ้ย ไม่ต้องหนี พวกแกเห็นเหตุการณ์อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่อง รู้ แกรู้ แกเห็นใช่ไหม ไม่เห็นคุ้มหญ้ามันสูงเว้ยสูงมากเลย โอเค เราจะรีบไปที่นั่นให้ด่วนทุกคน เราต้องรีบไปจัดการพวกมัน ไป ไป อ้าว มาดิ มาดิ มา ปู เอาเลย เอาเลยปู ปู เอาเลย โอ้ขอบใจมาก เฮ้ยไม่ใช่กู กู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  เห็นเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ไม่ต้องมาเห็นเหตุการณ์เลยแก